เอาห่อใหญ่ๆเลย เอานี่สองอันสองอัน เอาได้อีกเอาได้อีก นั่นน่ะหนูล่ะอีกอันหนึ่ง เอาไป โอ้นี่สามแล้วเลยแล้ว ผิดกติกาเอาออกอันหนึ่ง คืนมาอันหนึ่ง ต้องตามกติกาเนาะ <laughs> ไม่ได้ต้องฝึกให้รู้กติกาด้วย <laughs> เอายกไป เอาสำรวมจิตใจนะ ใจ เนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงประทานคำสอนเอาไว้ให้ ก็เพื่อประโยชน์แก่จิตใจของเราเองนะ ปัญหาเรื่องราวต่างๆก็เกิดจากการที่เรา ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือปฏิบัติแต่ว่า มัน อินทรีย์มันยังอ่อนปฏิบัติน้อย ประโยชน์ที่เราได้รับมันก็จะน้อยด้วย ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติมาก ประโยชน์ก็จะมาก ประโยชน์มากคือยังไง ทุกข์มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆถ้ามากถึงที่สุดทุกข์ดับไปเลย คนที่เขาดับทุกข์ในจิตในใจได้ทุกข์มันดับไปจากใจได้ มันจะเข้าใจ มันจะซาบซึ้ง ในคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้ามันจะมาอยู่ที่ใจเลยนะ มันเหมือนมันอยู่กับพระพุทธเจ้า ตลอดเวลาเลย อานุภาพมากมายนะ อานุภาพภายในใจของเราก็มีด้วย อานุภาพของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ข้างนอกก็มีด้วย ขออย่างเดียวว่าให้เราเนี่ย มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสจริงๆ ต้องกล้าหาญนะ ที่จะปฏิญาณตนว่าเรา มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจริง แล้วก็ไม่ต้องพึ่งอย่างอะไรเลยนะ เราก็ยังนึกขำนะ มีพระท่านมา แสดงธรรมนี่แหละ ท่านว่าโอ้ เครื่องรางของขลังเหรอ องค์ที่ท่านปลุกเสกทำเครื่องรางของขลัง ท่านก็ตายไปแล้วว่าอย่างนั้นนะ เราขำเลยนะ แล้วเราจะพึ่งอะไรล่ะเอาเหรียญท่านมาห้อย มาหวังพึ่ง ปกปักรักษาคุ้มครอง พอถึงเวลา มันก็ตายเหมือนเดิมอ่ะ สู้มามีสติรักษาใจเราดีกว่า แล้วก็นึกถึงหลวงพ่อคูณเลยนะอันนี้ฟังใน YouTube อ่ะ เขาก็ห้อยเหรียญหลวงพ่อคูณนะ ขับรถไป ห้อยเหรียญปรากฏรถมันคว่ำหรือไงอ่ะ แล้วเขาก็จะ ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่แน่ใจละเขาก็เลยไปถามหลวงพ่อคูณว่า เหรียญหลวงพ่อเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าครับหลวงพ่อ มันขับรถ เร็วแค่ไหนล่ะ โอ้เขาขับรถคนนั้นนะเขาขับรถ120โอ้ยกูโดดลงตั้งแต่80แล้ว กูโดดลงตั้งแต่80แล้ว แล้วก็พูดคำตลกตลกนะ แต่อาจจะเป็นอุบายก็ได้ว่าเวลาคนจะมารับเหรียญก็บอกเวลามึงขับรถอ่ะตั้งสติดีๆนะ นึกถึงหลวงพ่อปัญญาด้วยนะเมื่อก่อนก็ฟังชอบฟังธรรมท่านอ่ะมันตลกตลกหน่อย ไม่ต้องพึ่งเหรียญล็อกท่านว่าเวลาขับรถนะสติดีๆมึงอย่าไปขับสวิตสวัสดท่านว่า สรุปแล้วก็ลงที่สตินะรักษาจิตรักษาใจของเราเอง ใจของเราเนี่ยละสำคัญมันมีคุณค่ามาก พอรักษาใจ สมมติจิตมันไหลไปบ่อยๆแค่ให้จิตมันอยู่กับลมเข้าลมออกหรืออยู่กับคำบริกรรม พุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังพองหนอยุบหนอ คือให้มันมีที่อยู่มีเครื่องอยู่ของจิตอะ สตินี่มันจะคุมจิตแล้วก็ให้อยู่กับอารมณ์พวกนี้ พอสติมันมีกำลังขึ้นมามันก็คุมจิตได้ จิตก็เป็นสมาธิแล้วแค่จิตสงบเป็นสมาธิ สงบมีสติมีสมาธิ ก็มีความสงบร่มเย็นละ อารมณ์ข้างนอก เรื่องราวที่มันมาปรุงแต่งจิตเราอ่ะ ที่มันมากุ้มลุมจิตเรามันค่อยๆ ระงับไประงับไประงับไป ค่อยๆจางไป จากนั้นจิตเราก็สงบอยู่ข้างในนะ ถ้าสงบแบบจมลงไปลึกๆอันนี้ก็ แบบเสื่องซึมนะ หรือว่าไปนิ่งไปแช่อยู่ ก็อาจจะมีได้ประโยชน์อยู่นะสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่พระเจ้าจะอุบัติขึ้นมาก็มีแล้วนะสมาธิสากลแบบนี้นะ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเพื่อให้เกิดความสุขในปัจจุบัน แล้วอันที่สองพอมันสงบมันเป็นสมาธิมันเป็นฌานอะฌาน 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย เขาก็จะมาฝึกอภิญญากัน เพื่อให้รู้เห็นนั่นเห็นนี่นรกสวรรค์บ้างชาวทิพย์ทั้งหลายบ้าง เกิดอภิญญาจิตบ้าง เอาไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บบ้าง เอาไปทำประโยชน์ด้านต่างๆ ปสมาธิสองประเภทนี้มีก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมา แต่พอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วท่านสอน สติสัมปชัญญะสมาธิ สติระลึกอยู่กับอะไรก็คือเอาพูดง่ายๆรู้สึกตัวเลย สติสัมปชัญญะรู้สึกตัว ถามว่าตอนนี้รู้สึกตัวไหม จิตมันจะปั๊บเข้ามาดูข้างในเลยนะ นี่เราว่ามีสมาธิแล้ว แต่เป็นคณิกสมาธิ ถ้ามันอยู่นานขึ้นนานขึ้น มันก็เป็นอุปจารสมาธิ จากนั้นก็ อะไรเกิดขึ้นมันจะค่อยรู้ ไม่ไหลไปกับอารมณ์แล้วนะที่นี่พอสติมันมีกำลังอ่ะ เพราะนั้นคนที่คิดมากๆอ่ะไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่ต้องสนใจอะไรเลยพยายามตั้งสติทำอะไรพยายามตั้งสติทำทุกวันทุกวันทุกวัน ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรขอให้ได้ทำ ขอให้ได้ทำสงบไม่สงบก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำให้ความสงบ ได้อันนั้นได้อันนี้มันเป็นผล ให้พอใจสร้างเหตุเท่านั้นเนี่ยพอมีสติมีสัมปชัญญะ มันก็จะเหมือนมันไม่กั้นจิตได้นะ เวลาอารมณ์มันจะไหลเข้ามาหาจิตเราเนี่ยมันจะกั้นปั๊บเข้ามาไม่ได้ หรือจิตเราจะไหลออกไปมันคุมปั๊บ จิตก็ไม่ออกไปนี่สบาย มันมีสติสัมปชัญญะ พอมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น อารมณ์ที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยมันก็จะเกิดแล้วก็ดับนะ เกิดแล้วก็ดับ เกิดเองดับเองด้วย จากนั้นก็ ฝึกต่อไปอีกเพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อให้มัน เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงจนกระทั่งมัน เกิดอริยมรรคอริยผลเรียกว่าเป็นสมาธิเพื่อสิ้นอาสวะ อาสวัคคยญาณสมาธิ นี่ของพระพุทธเจ้านี่เพื่อหมดทุกข์เลยนะสิ้นอาสวะนี่ก็คือหมดทุกข์ หมดทุกข์แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดนะ เอาสำรวมจิตใจนะ ดูสิ ใจเราอยู่กับตัวเราไหม ถ้ามัน เรื่องราวก่อนจะมาเนี่ยก่อนจะมาอยู่บ้านไทยเนี่ยมันมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ตอนนี้บอกเลยตอนนี้เราอยู่บ้านไทยแล้ว แล้วเรากำลังฟังธรรมะอยู่ ก็เอาจิตเรามามีสติฟังธรรมแล้วกำลังปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ปฏิบัตินี่ก็เพื่อจิตเราเอง ถ้าหากว่าไหลไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเหล่านี้มันจะกุ้มลุมจิต แล้วมันก็จะมาบีบคั้นจิตใจเรามาครอบงำจิตใจเรา บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราไม่ชอบใจเราไปปรุงแต่งก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬาร มันก็หนักที่จิตเราสิ พอเราทำความเข้าใจแล้วไม่ได้มีอะไรเลย แค่เราเห็นผิดไปเองเราไม่เข้าใจไปเอง เนี่ยก็ต้องมาเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วย เพื่อให้มันเห็น เพื่อมันมีความเห็นที่ถูกที่ตรง จากนั้นมันก็เจริญก้าวหน้าขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้น ก็อนุโมทนานะคนที่มารู้สึกว่าก็เรียบร้อยตั้งอกตั้งใจกันนะ มีการขัดเกลามีการตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ ปฏิบัติธรรมมันต้องขัดเกลาตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแต่ว่า ลับหลังข้างหลังก็ยังแอบทำสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้อง ตัวเองก็ รู้สึกอยู่ว่ามันไม่ถูกต้องแต่ว่า กำลังจิตเราไม่พอ แต่พอเราขัดเกลาปั๊บเลิก เนี่ย พอเลิกไม่ทำโอ้เห็นประโยชน์เลยนะ เห็นประโยชน์เลยว่าเราดีขึ้นจิตใจเราเข้มแข็งขึ้น ที่แล้วก็แล้วไป เราได้บทเรียนเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมเรามาชำระจิตให้ขาวรอบชำระจิตคือขัดเกลาจิต ถ้าเราไม่ขัดเกลาตัวเราเองใครมาขัดเกลาให้อ่ะ บางทีคนนั้นคนนี้ไปช่วยบอกช่วยแนะนำก็จะโกรธเคืองกัน เกิดความ ไม่สบายใจกันขึ้นมา ทางที่ดีเราขัดเกลาจิตใจเราเองดีที่สุดเลยนะ แม้แต่พระอรหันต์ท่านก็ต้องขัดเกลาเหมือนกันนะ ความเคยชินบางอย่างนี่โอ้โหไม่ มันละยากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่เกินกำลังของเรา สอนจิตซ้ำๆเลยเราต้อง ละมันให้ได้เราต้องทำให้ได้ ย้ำบ่อยๆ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 กำลังมันก็มากขึ้นมากขึ้นมันก็เด็ดขาดลงไปเลยทีนี้ ตัวนี้ไม่เอาอีกแล้ว โอ้มันเข้มแข็งขึ้นมาเลยนะจิตใจนี่นะ อันนี้ขัดเกลาจากข้างนอกเข้าไปข้างใน บางคนเอาแต่ความสงบแต่ข้างนอกมันไม่ถูกต้อง ไม่มีกำลังสมาธิพวกนี้ มันก็เป็นสมาธิทำให้ซึมเสื่องอยู่ข้างในบางทีก็เออเหลอ ปฏิบัติมานานแล้ว แต่อะไรอะไรมันก็ไม่ได้ดีขึ้น เพราะคำว่าภาวนานี่แปลว่าพัฒนา หรือวัฒนาทำให้มันเจริญขึ้น เจริญขึ้นได้ก็คือขัดเกลาสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้อง แม้แต่เรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาเป็นเครื่องขัดเกลาเลยถ้าขัดเกลาตัวเองได้นะโดยเฉพาะอาหารเนี่ยนะ โอ้โหมันเป็นเครื่องทดสอบอย่างดีเลยนะ ถ้าเราขัดเกลาเรื่องอาหารได้มันจะขัดเกลาเรื่องอื่นได้ด้วย เพราะพระพุทธเจ้าท่านจึงเน้นอาหารมากเลยนะ โภชเนมัตตัญญุตาเนี่ย เรียกว่าบริโภคอาหารด้วย ความมีปัญญา รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ยิ่งใครตักอาหารแล้วนึกถึงคนอื่นด้วยโอ้อันนี้จิตยิ่งมีคุณค่าสูงมาก คือไม่ได้เห็นแก่ตัวเองอย่างเดียว มันเห็นแก่คนอื่นด้วยนี่จิตกว้างขวางมากเลยนะ นี่มันวัดได้นะจิตเราเนี่ย อันนี้เราไปละเลยสิ่งข้างนอก จะเอาแต่นิพพาน แต่พุทธเจ้าบอกให้ชำระจิตให้ขัดเกลาจิต เราไม่ได้ขัดเกลา แล้วจะเอานิพพานได้ยังไงอ่ะ มันต้องขัดเกลาหรือชำระขัดเกลาไปเรื่อยๆเบาบางลงไปจางคายลงไป ในเมื่อมันไม่มีกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาเนี่ย มันเป็นฝ่ายสมุทัยเหตุแห่งทุกข์มันมาจากไหนมาจากความมีตัวเรา นี่แหละที่ท่านเรียกว่าอวิชชา มีตัวเรามันก็ทำเพื่อเราเนี่ย ก็เกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นเพื่อตัวเราเพื่อตัวเองขึ้นมาอัตตามันก็สุมเข้าไปในจิตเรา แทนที่จะมาคลายออกจากอัตตาตัวตน ให้เห็นว่า มันไม่ใช่เราอัตตานี่คือหลงว่าเป็นเรานั่นแหละ เราไม่ให้มัน ก็คือเพื่อละนี่แหละเป็นการละอัตตาชนิดหนึ่ง เพื่อให้ใจมีกำลังด้วยแต่ที่จะละได้จริงๆนั่นก็คือ เห็นไอ้ความอยากตัวนี้แหละว่ามันแค่เกิดแล้วดับ เพราะนั้นเราอยากเห็นว่ามันเกิดดับมันอยากมากไม่เอามัน ลองเฉยๆดูบ้างสิ ทีนี้โอ้ยมันจะอ้างเหตุอ้างผลน่าดูเลยนะ เหตุผลของกิเลสนี่ก็เยอะมากๆเลยนะ นี่มันต้องไปด้วยกันนะข้างนอก ขัดเกลาข้างใน ก็ให้มันมีสติมีสมาธิมีปัญญา นี่ถ้าข้างนอกข้างในถูกต้องดีงามไปพร้อมกัน มันก็จะเป็นไปเพื่อ สัมมาวิมุตติ วิมุตติ อย่างถูกต้อง สัมมาญาณะ มีญาณความเห็นความเกิดความถูกต้องขึ้นมา เรียกว่าเดินทางถูกต้องแล้วไม่ผิดแล้ว เอาสุดท้ายสำรวมจิตใจนะ บูชาพระพุทธเจ้าเลย สงบก็เอาไม่สงบก็เอา ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรดีไม่ดีไม่เป็นไรขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ทำ สุดท้ายนะให้ตื่นนะตื่นก่อนเลยนะตื่น ตื่น เนี่ยธรรมของพระเจ้าต้องตื่นนะ เอาตื่นหรือยังอ่ะตื่น ไม่ได้อะไรไม่เป็นไรขอให้ตื่นไว้ก่อนรู้ตัวไว้ก่อน รู้ตัวทั่วพร้อม อะไรเกิดขึ้นจะรู้แล้วทีนี้ ถ้ามันซึมมันหลับแล้วมันจะไม่เห็นอะไรนะ ตั้งใจขออโหสิกรรมนะ กรรมใดก็ตาม ที่ข้าพระเจ้า เคยผิดบาปล่วงเกิน ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ต่อสัตว์อื่นใด ต่อชีวิตอื่นใด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ซึ่งกรรมทั้งหลายที่เคยผิดบาปล่วงเกินนั้น ข้าพเจ้ายินดีให้อภัยให้อโหสิกรรม แก่ทุกชีวิตวิญญาณที่เคยผิดบาปล่วงเกินข้าพเจ้า ต่างฝ่ายต่างให้อภัยให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อโหสิ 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 แล้วก็มอบกายถวายชีวิตนะเผื่อใครปฏิบัติแล้วไม่ได้บรรลุพระโสดาบันเนี่ย มันจะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงก็หลงไปเกิดในที่ที่ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า การดำเนินชีวิตของเราก็จะไม่มีหลักนะ ตอนนี้เรามีหลักแล้วก็ให้มีหลักธรรมของพระเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะ ต้องมอบกายถวายชีวิต นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระพุทธเจ้า อุทิศแด่พระธรรม อุทิศแด่พระสงฆ์ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าจะพยายามประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรมพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารด้วยเทอญ แล้วก็ตั้งใจอุทิศบุญนะ ขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมกับบุญของครูบาอาจารย์ ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เทวดา ที่รักษา ข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานพี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ผู้ที่มีส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีส่วนบริหารจัดการมีส่วนช่วยกันดูแลแก้ปัญหา ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญ จากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้า ที่รวมกับของครูบาอาจารย์ให้เพียงพอแก่ความต้องการ ตลอดเวลาตลอดไปด้วยเถิด รวมบุญกับครูบาอาจารย์แล้วให้ไปให้ไปโปรดสัตว์ไปเลยนะ ให้ไปกว้างๆเลยนะ พวกที่รับบุญไม่ได้ก็แผ่เมตตาให้ด้วยนะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นมีส่วนได้เสวยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วด้วยเถิด แผ่เมตตาไปอุทิศบุญไปแล้วก็ตั้งใจรับพรนะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกคน แล้วก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าในธรรมะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งบรรลุมรรคผลและนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอ
สาธุ ขอเชิญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบ